11 โมงครึ่งใช่ไหม อยู่ที่ไทย 11 โมงครึ่งเนาะ เห็นละบ่ สวัสดีครับ พี่ประทีปทักทายพี่นาย สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะคะ พี่เลียมทักทาย บอกว่าสวัสดีคุณเลียม พี่พลทักทายพี่เลียมนะคะ ทักทายจับไม้จับมือกันไปนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ ที่น่ารักทุกคน ทุกคนปังๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ รักๆ กอดๆ ทุกคนค่ะ น้องบีก็ พี่สมัยรู้น้อยก็มาพูดน้อยเนาะ แต่ว่าบีก็ไม่ใช่คนเก่งคนดัง สวัสดี พี่ลีคิดบอกว่าสวัสดี มาให้กำลังใจ ขอบคุณนะคะ พี่ประทีปสวัสดี พี่ประทีปทักทายพี่บังออนคนสวยนะคะ สวัสดีจ้าน้องบังออน พี่รัฐทัก น้องอาเวยหลิงทักทายนะคะ น้องอาเวยหลิงทักทายคุณจรุนค่ะ กันหรือยังคะ ถ้าไม่ทานก็มาทานกับบีได้นะคะ อีกแป๊บหนึ่งจะพา สีผมสวยจัง อยากได้ มา มา จะทำให้จ้า สวัสดีครับผม พี่พลทัก <laughs> รู้สึกว่าลิ้นจะพันกันเนาะ พี่พลนะคะ พี่รัศมีสวัสดีค่ะ น้องอลิงก็ให้ดอกกุหลาบแล้วหัวใจ ขอบคุณนะคะ น้องกาฟิลก็ได้นะจ๊ะ น้องบังออน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องอลิงที่แวะมาส่งกำลังใจให้พลังบวกกับพี่บีนะคะ สวัสดีค่ะพี่นาย พี่นายก็มายืนยันตัวตนเปิดค่าการมองเห็นค่ะ ผมดีไม่ขายนะคะ <laughs> ไม่ขายนะคะ ให้ฟรีค่ะ จ้า คุณประทีป พี่รัฐตอบพี่ประทีปบอกว่าจ้า คน บ๊ายบาย คุณนะคะ พี่รัศมีสวัสดีค่ะ น้องอลิงก็ให้ดอกกุหลาบแล้วหัวใจ ขอบคุณนะคะ น้องกาฟิล พี่ธนรัตน์ก็บอกว่าสวัสดีค่ะ ตอบกลับคุณดานะคะ คุณดาบินมาจากสวีเดน โอ้ มาไกลครับ ตอบกลับพี่เลียมนะคะ ที่มาส่งกำลังใจให้เหมือนเดิมค่ะ พักเที่ยงจ้า ขอบคุณมากๆ ค่ะน้อง ทานข้าวหรือยังคะ ก็เหมือนว่าน้องบีไปบ้านคน มีผู้ชายคนหนึ่งไปเม้นแล้ว ไม่ใช่ว่า 5 โมงครึ่งครับผม 400 ขอบคุณตาอ้วนยายสวยค่ะ ขอบคุณมากๆ นะคะ รักๆ กอดๆ ทุกคนนะ ทักทายคุณดานะคะ ทักทายจับไม้จับมือกันไปนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แวะมาส่งกำลังใจ พี่ริวบอกว่า สวัสดีคุณแม่ขวัญ ตอบ ทักทายกับพี่นายนะคะ สวัสดีคุณเลียม พี่รัศมีทักทาย ทักนะคะ พี่ประทีปบอกว่าสวัสดีทุกคนในห้องนะครับ พี่จรูน ที่เมืองไทยเที่ยงหรือยังคะ สวัสดีน้องอาเหวยหลิงด้วยค่ะ พี่เหลียมทักทายน้องอาหลิงนะคะ <coughs> น้องอยู่ทางนี้ รู้ดีว่าทำมากๆ ที่แวะมาส่งกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ คุณดา พี่พลบอกว่าสวัสดี <laughs> อยากบอกให้รู้ว่าเธออยู่นะ พี่บี สีผมสวยจังเลย ว่าสีอะไรคะ สีน้ำตาลมั้งน้อง นี่สี <laughs> ขอโทษนะคะ ลิ้นพันกัน สวัสดีค่ะ คุณรัญญานันท์ พี่เหลียมทักทายคุณรัญญานันท์นะคะ คุณแสงอุทัยบอกว่า พี่รัศมีก็ทักทายกับพี่ธนรัตน์นะคะ ขอตัวไปทำงานก่อนค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ คุณดา และมายืนยันตัวตน เปิดค่าการมองเห็นค่ะ ผม คุณรัญญานันท์บอกว่าสวัสดีคุณลิขิต พี่ลิขิต คุณรัญญานันท์ทักทายพี่ลิขิตนะคะ นา ดอกบัวใช่ไหม ดอกบัวใช่ไหมน้องอาหลิง สบายดีไหมคะ พี่รัฐทักทายคุณแสงอุทัยนะคะ คุณแสงอุระ <laughs> บอกว่ากับไผเนาะไปแล้ว พี่ธนรัตน์ตอบกับพี่นายเนาะ บอกว่าโชคดี สบายพี่เลียมนะคะ พี่ธนรัตน์บอกว่าสวัสดีจ้า ทักทายกับพี่นายนะคะ ทองนะคะ มีแนว <coughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องอาหลิงที่แวะมาส่งกำลังใจให้พลังบวกกับพี่บีนะคะ สวัสดีค่ะพี่นาย พี่นายก็มา พี่เลียมบอกว่าสวัสดีคุณลิขิต พี่เลียมทักทายพี่ลิขิตนะคะ พี่ลิโมง 48 นาที บ่ายโมง อยู่ที่นั่นก็ แป๊บหนึ่งนะคะ อีกหนึ่งนะ จะใส่สีนี้ <laughs> ทำไฮไลท์ว่าซั่น <laughs> หนูเอื้อยบอกว่าเหลื่อมตาค่ะ สวัสดีคุณน้องอาหลิง พี่ประทีปทักทายน้องอาหลิงนะคะ ทานข้าวหรือยังคะ พักเที่ยงอย่าลืมทานข้าวนะคะ น้องอาหลิง คุณพ่อจรูน น้องกาฟิลบอกว่าสวัสดีคุณพ่อจรูน ทักทายกับพ่อจรูนนะคะ น้องกาฟิล คุณจาเป็นเด็กน่ารักมากๆ ขอบคุณมากๆ ครับ น้องอาเหวยหลิง พี่ประทีปบอกว่าขอบคุณนะคะ น้องอาหลิง พี่ประทีปขอบคุณมากๆ ค่ะ <coughs> น้องอาหลิงทานข้าวหรือยัง ทุกคนทานข้าวกันนะคะ พี่เลียมบอกว่าสวัสดีจ้า น้องอาเหวยหลิงด้วยค่ะ ก็ให้ บอกว่าสวัสดีคุณแม่รัต พี่พ้นก็บอกว่าสวัสดีพี่รัตนะคะ พี่ประทีปก็บอกว่าสวัสดี พี่บี สีผมสวยจังเลย ว่าสีอะไรคะ สีน้ำตาลมั้งน้อง นี่สีรัศมีทักทายพี่ประทีปนะคะ หนูเอื้อยก็ให้แปะยิ้มมา ขอบคุณมากๆ ค่ะ พี่พลก็ พี่เลียมมาเอาเด้อ เอาถั่วฝักยาวไปตำเด้อ พี่เลียม ให้ฟรี ให้ฟรีต่อเราเนาะ สวัสดีคุณจรูน พี่เลียมบอกว่าสวัสดีคุณจรูน สวัสดีค่ะ พี่รัฐก็บอกว่า เกี่ยวหัวใจเดียวก็ค่ะ พี่พลบอกว่าสวัสดีคุณธนารัตน์ พี่พลทักทายพี่รัฐนะคะ เอาพี่เตี้ยมาเหรอคะ ลุนพี่พลทักทายคุณจรุนนะคะ น้องเอื้อยขายของมันหมานะคะ มีลูกค้าเยอะๆจ้า คุณแสงอุทัย พี่ธนรัตน์ทักทายค่ะ พี่นาย พี่ขวนเปลืองวัสลากุลวัสนาวัสนากุลเนาะ ขายของค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ พี่พลบอกว่าสวัสดีครับคุณจ